กลิ่นนมแมว ใส่ขนมไทยทำมาจากอะไรใช่นมแมวจริงไหม ภาพดอกนมแมว กลิ่นนมแมว เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่มักได้กลิ่นใน ขนมไทยหลายคนเมื่อได้ยินชื่อนี้น่าจะสงสัยว่ากลิ่นนมแมว มาจาก น้ำนมแมว ที่มาจากสัตว์จริงๆ หรือไม่แต่ความจริงไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด ภาพ ดอกนมแมวกลิ่นนมแมวใส่ขนมไทย กลิ่นนมแมวใส่ขนมไทย กลิ่นนมแมวหรือ น้ำนมแมว ที่มักใส่ในขนมไทยความจริงแล้วมาจาก ต้นนมแมว ชื่อวิทยาศาสตร์คือ ราอูเวนฮอฟเฟีย สยามเมนซิสเชฟ อยู่ในวงแอนโนนาซีมีลักษณะเป็นไม้พุ่มเลื้อยได้ส่วนดอกเริ่มแรกจะเป็นรูปร่างไข่สีเขียวก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและค่อยๆบานออกเป็นดอกที่เราเห็นได้ทั่วไป ด้านใน ต้นนมแมวเรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ทนทานแม้ว่าจะเกิดฝนตกน้ำท่วมก็ไม่หวั่นสามารถเจริญเติบโตได้ดีเมื่อสุกแล้วยังกินได้มีรสชาติหวานครั้งเอาดอกไปสกัดออกมาเป็นน้ำมันหอมระเหยกลายมาเป็น กลิ่นน้ำนมแมว เอาไว้ใส่ในขนมไทยเลิศรสให้หอมหวานละมุนยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นขนมปุยฝ้ายขนมสาลี่หรือเมนูขนมที่ต้องใส่น้ำเชื่อมหรือน้ำกะทิ อย่างลอดช่องสาริมแค่หยดกลิ่นนมแมวเข้าไปหน่อยก็เติมความหอม เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น จากตรงนี้คงทำให้ทราบได้แล้วว่ากลิ่นนมแมวไม่ได้ทำมาจากนมของแมวจริงๆ แต่มาจากดอกไม้ ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่า ดอกนมแมว พานเอาสับสนว่า กลิ่นนมแมวทำมาจากนมของเจ้าแมวเหมียวสุดน่ารัก คาดได้ว่าเป็นเพราะลักษณะของดอกที่เมื่อตูมแล้วมีขนาดเล็ก คล้ายกับนมของแมวนั่นเอง ขนมถ้วยฟู